เมื่อช่วงกลางดึกที่ผ่านมาค่ะไฟไหม้รถรางเบาแทรมต้นแบบที่คิดค้นโดยอาจารย์ของมหาวิทยาลัยราชมงคลอีสานวิทยาเขตขอนแก่นซึ่งทำให้รถได้รับความเสียหายทั้งคันค่ะ ย้อนดูภาพเหตุการณ์กันนะคะเป็นเหตุการณ์ไฟไหม้ที่จังหวัดขอนแก่นเมื่อเวลาเที่ยงคืนสิบนาทีที่ผ่านมาเจ้าหน้าที่ดับเพลิงจากเทศบาลตำบลเมืองทองเก่าพร้อมด้วยเจ้าหน้าที่มูลนิธิสว่างขอนแก่นสามัคคีอุทิศกู้ภัยทางหลวงขอนแก่นเข้าตรวจสอบเหตุเพลิงไหม้ เหตุการณ์เพลิงไหม้เกิดขึ้นภายในบริษัทอู่ต่อรถชื่อดังบ้านโนนตุ่นอำเภอเมืองขอนแก่นเพลิงกำลังลุกไหม้แทรมน้อยรถรางเบาหรือ LRT LRT นี้คิดค้นโดยอาจารย์มหาวิทยาลัยราชมงคลอีสานวิทยาเขตขอนแก่น ทีนี้ปัญหาคือตอนที่เจ้าหน้าที่ไปถึงเนี่ยค่ะคุณผู้ชมคะ ไม่สามารถฉีดน้ำดับไฟที่กำลังลุกโหมไหม้ได้เพราะว่ามีแบตเตอรี่ติดตั้งอยู่ในตัวรถแทรมนะคะถ้าแบตเตอรี่มันเกิดลุกไหม้หรือระเบิดขึ้นมาเนี่ยเดี๋ยวจะทำให้เกิดความเสียหายหนักก็เลยต้องปล่อยให้เพลิงลุกไหม้จนรถเสียหายทั้งคัน จากนั้นเวลา ตีหนึ่งสี่สิบห้าเจ้าหน้าที่สามารถฉีดน้ำควบคุมไฟไว้ได้ จากการตรวจสอบพบว่ารถแทรมน้อยได้รับความเสียหายสองโบกี้ แทรมน้อยเป็นขบวนรถไฟฟ้าที่ได้จากการศึกษาแทรมเก้าศูนย์เจ็ดซึ่งได้รับมอบมาจากประเทศญี่ปุ่นโดยทางมหาวิทยาลัยราชมงคลอีสานวิทยาเขตขอนแก่นได้รับงบประมาณในการพัฒนาจากขบวนรถไฟต้นแบบ ได้มีการพัฒนาที่บริษัทชอทวีก่อนที่จะมาเกิดเหตุไฟไหม้ในครั้งนี้ และเป็นช่วงเวลาพอดีกันด้วยนะคะที่ทางมหาวิทยาลัยเตรียมจะนำข้อมูลไปเสนอให้กับนายกรัฐมนตรีที่เดินทางมาประชุมสัญจรที่จังหวัดนครราชสีมาด้วย มีข้อมูลจากเว็บไซต์ Space Bar ค่ะบอกว่าแทรมน้อยลูกอีสานเป็นระบบขนส่งของจังหวัดขอนแก่นที่ถูกผลักดันให้เป็นหนึ่งในเมืองอัจฉริยะหรือ Smart City คือเมืองที่ใช้ประโยชน์จากเทคโนโลยีและนวัตกรรมที่ทันสมัยเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพของการให้บริการและการบริหารจัดการเมืองเน้นการออกแบบที่ดีและการมีส่วนร่วมของทุกภาคส่วนค่ะ